โอเคครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในหน้ากิจกรรมนะครับ Christmas สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกแล้วนะครับนะกิจนี้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นของขวัญวัน Christmas เลยนะคือเปิดได้คุ้มกันทุกคนเลยนะครับนะ ก็วันนี้เราจะมาจัด ไอ ดี ของตาเกมอีกแล้วนะครับนะเติมกันมาทั้งหมด สามหมื่น บาทนะครับนะมา ลุ้นกันน่าจะได้วนรอบตรงนี้ประมาณสองใบนะอย่างละสองใบนะไอ้พวกใบ top ๆที่เราจะเปิดกันอย่างละสองใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับก็เดี๋ยวไปแลกเลยแล้วกันนะสามพัน cash ไม่เคยแลกอะไรเยอะขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวเอา สามหมื่นก็ต้องสามพันตรงใช่ไหม นะครับสามพันเหรียญไปครับสามล้าน cash สามพันเหรียญสามหมื่นบาท โคตรเยอะ ไปแลกกันเลย สามหมื่น โอ้โห รับก่อนอันนี้วนรอบได้สองรอบอะ อย่างละสองใบนะโอ้โห ใบ top ๆนี่อย่างละสองใบอะ อาร์ เก้าต้องมาแล้วดูตรงนะ สวัสดีปีใหม่สองพันยี่สิบสองครับพี่เฟิร์สหนึ่งล้าน sub เร็วๆขยัน stream รอดูทุกวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อขยันลงเด้อพี่เฟิร์สรักพี่เด้อโอ้ยขอบคุณมากครับอวยพรส่งปีใหม่สองพันยี่สิบสองคนมากครับผม มาโอเคครับเขาเติมเพิ่มอีกนะครับให้มันครบนะเป็นทั้งหมดเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะให้มันได้ แอล เอช Top ห้าสิบบวกแปดกับไอ้นี่ด้วยนะ top ร้อยบวกแปดนะ UCL ก็รับเพิ่มกันไป นะทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับ อยากกดเทียสองร้อยอ่ะมันจะเต็มแล้วเดี๋ยวกดยี่สิบไปก่อนแล้วกันนะให้ครบเก้าก่อน ไป แปดละ เฮ้ยเก้าหายไปไหนนะฮัลโหล เก้าไม่มา เฮ้ย มันไปหลายร้อยแล้วเอามาแล้วเก้าตัวเก้ากว่าจะมา ไปครับหนึ่งตัว กดยี่สิบคุ้มกว่าครับ ลองสองร้อยสักทีได้ไหมครับขอสองร้อยสักทีเพราะมันมันแบบมันดูเยอะนี้จะได้คนอื่นจะได้รู้ว่าเออสองร้อยมันกดได้พี่ เรียกเราเป็นหนูทดลองเป็นสตรีมเมอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์การีน่าครับเนี่ยยุจนเสียเสียเพิ่มรัวๆมันมันนิดเดียวมันจะถึงไหนไงพี่ มันก็เลยนั่นแหละได้อยู่ มาครับเดี๋ยว สองร้อยสักทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันตั๋วมันรีพอดีนะครับตรงนี้ก็สักทีหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่เนาะ ไปครับหนึ่งสองสาม หกตั๋ว ก็ก็ได้นะเมื่อกี้กดยี่สิบไปหลายครั้งไปหลายร้อยอยู่นะกว่าจะกว่าจะเด้งมาถึงหกตัว แล้วกดเจ็ดละ แปด เก้ามันก็ออกยากเหมือนกันนะจะว่าไป เก้ามาแล้วโอเคสองตัวละสองใบไม่ใช่สองตัวสองใบ มารัวๆครับพี่น้อง สามสี่ห้าหก เจ็ด กดกันรัวๆแปด เก้าโอเคถึงแล้ว สามใบแล้ว ได้กี่ใบวะเนี่ย ห้าแล้ว หก เจ็ด แปดเก้าโอเคสี่ใบแล้วน่าจะถึงสิบอยู่มั้งได้ปะ มันมันคุ้มนะกินเนี่ยโคตรคุ้มเลย สี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าโอเคโอ้โหถึงเลยห้าใบแล้ว รวยครับรวย ห้าใบไปแล้วตอนนี้ เหลืออีกสองพันกว่าเหรียญโอ้โห เป็นสิบใบมั้งดูตรงนี้ หกตัว เจ็ด แปด ICON ยังไม่มาเลยนะ เฮ้ยโอเคเก้า หกใบไปแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้หกใบแล้ว นะครับผม โอ้ขึ้นไปอันดับหนึ่งแล้ววะ หกใบแล้วตอนนี้ ไอ้นี่เก้าห้าหกแปดได้หกใบไปแล้ว น่าจะถึงสิบอยู่นะ หกตัวแล้ว เจ็ด แปดเก้าโอ้โหเจ็ดเจ็ดใบละ รวยๆกันไปงานนี้ อุ้ยมาทีสาม หกเจ็ด แปด เก้าไม่มาทีวะเฮ้ย เฮ้ยเก้าเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเก้ามาแล้ว มาครับ แปดใบละใบนี้เก้าห้าแปดใบละสิบใบนี้ก็น่าจะเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกใบหนึ่งแล้วนะถ้าถึงสิบใบแล้ว เจ็ด แปด เก้าโอเค เก้าใบแล้วครับ เก้าห้าเก้าใบแล้ว ไม่เหมือนมันกดนักนั่งสะสมเปิดให้ตาแฉะ <laughs> เจ้าของดีบอกเปิดให้ตาแฉะกันเลยทีเดียวเชียว น่าถึงสิบใบอยู่นะเก้าร้อยกว่าสิบใบอยู่ เอาให้ตาแฉะให้ตาค้างอะไรวันนี้ หก เจ็ด แปด เฮ้ยเก้าเฮ้ย เฮ้ยมันนานจังเฮ้ยกว่าจะมาอันที่เก้าเลยเฮ้ย โอเคครบครับสิบใบ เก้าสิบห้าใบนี้สิบใบเลยโอ้ เหลือห้าร้อยนี่ เดี๋ยวน่าจะเอามันจะได้ได้อีกสักใบหนึ่งมั้ง ต้องลองดูนะกดไปเรื่อยๆน่าจะได้อยู่ สี่ตัวละ ห้าหก เจ็ดแปดโอ้โห จะไม่ได้ ICON เลยเก้าไม้สิบเอ็ดใบ โอ้เยอะจริง เจ็ดใบอาจจะถึงสิบสองนะ ห้าละหก เจ็ด ถึงปะวะ แปดเฮ้ย เก้าได้ปะ เก้าโอเคถึง สิบสองใบครับ โอ้ ยี่สิบตัว สิบสองใบครับผมนะทั้งหมดสิบสองใบครับ สามหมื่นเจ็ดได้ สิบสองโอ้โหขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยครับห้าร้อยกว่าตั๋ว แซงหมดเลยครับ <laughs> ตาเกมครับเขาว่าคนเข้ามาจากไหนไม่รู้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเติม top เซิร์ฟ <laughs> แสนแปดนะครับ top เซิร์ฟ นะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูการ์ดในเกมกันดีกว่านะว่าจะเปิดได้ตัวคุ้มๆไหมนะครับไปดูกันไป โอเคครับผมก็รับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังกันดีกว่านะ ว่าได้เท่าไหร่นะเติมมาสามหมื่น ได้กี่หมื่นล้านมันอันนี้ก็สามหมื่นมาแล้วเนาะ สามหมื่นสอง สามหมื่นสามตังเกือบแสนล้านเลยนะแสนล้านอยู่ ตังนี้ได้แสนล้านเลย ได้อยู่ครับ มาครับ top เจ็ดสิบบวกสามอันนี้สิบใบปะ รัวเลยแล้วกันนะ เปิดโดบวกสามมาก็ก็รวยเหมือนกัน โยฮันครับ เห็นรองเท้าเห็นอย่างนี้รู้เลยโยฮันครับแน่นอน แปดพันโอ้ น่าจะอะไรที่บวก โอ้โยฮันครับสองตัว ประมาณนี้ครับ top ห้าสิบ บี ที บี บวกห้าครับผม โตมาก็ก็แสนล้านอยู่มั้ง สามใบเลยแล้วกันนะ ป้ายพิบป้ายพิบสูตรของเราเกมนี้แม่งต้องใช้สูตรนะจริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก มาเปิดเลย เปิดสิบสองโอ้โหใครวะนะ โอมาเซโล่ร้อยสิบสองแม่งอะไรที่บวก สองหมื่นหกแต่มันเป็นน่าจะเล่นไม่ได้อะไรที่บวกนะครับตัวนี้ ป็อกบากับปิโล มาครับเก้าสิบสามบวกสามบวกเจ็ดใบนี้ได้ลุ้นปีใหม่นะ นะครับขอแปดสิบสี่ใบนี่เด็ดรัวเลยไป โคตรเยอะ เฮ้ย มันได้ลุ้นอยู่นะใบเนี้ยแล้วได้ตัว top top บวกเจ็ดอ่ะบีบีเนี่ยบวกเจ็ดเนี่ย ว้า เจเพนดิก ได้ลุ้นตรงไหนวะเนี่ย คือมันได้แบบมันมัน rate เยอะแต่ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นตัวแพงๆเหมือนกันนะใบนี้นะครับ เฮ้ย โอ้ยลอนว่ะไม่เคยเห็นวิ่งมาเอ้ยบลองบวกเจ็ด มาตัวแรกเอาหอบวกหกด้วย ได้ลุ้นไม่ได้ใบเนี้ยกูฮัลโหล มันเปิดเยอะๆมันน่าจะได้อยู่มั้งเห็นคนเขาเปิดกันได้ใบนี้ตัวแพงๆอะ ไม่รู้ว่าต้องลองดู จะมาเปล่าวะ อาพาเรนโก้ มันมีตัวแพงๆมาเปล่าวะเนี่ย เปิดตั้งแปดสิบกว่าใบเนี่ย โอ้โหข้ามเลยนี้รู้อีลาเมนดี้บวกเจ็ด แบบ อี บี เอส บี ที บี B Cap อะไรแบบตัวท็อปๆมีไหม ยู พี ตัวท็อปบวกเจ็ดอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ใครวะเนี่ย ลาอูนกาเซียโอ้ร้อยเจ็ด มันมันแบบมันไม่ข้ามไปพวกตัวท็อปๆอะ แล้วแบบเป็นบวกเจ็ดอย่างเงี้ย การ์ดมันเยอะนะแปดสิบกว่าใบอะ เฮ้ย อี บี เอส ป่ะเบอร์เก้า ฟาวเลต้าว่ะบวกเจ็ดป่ะนะ โอ้โหบวกหก บวกเจ็ดก็น่าจะร้อยเก้าอยู่มั้งสแตท โอ้ยอีลาเมนดี้มาอีกแล้วไปต่ออีกสิบใบรัวๆเลย อี บี เอส แรมซี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดขอบวกเจ็ด โอ้โห วินี้ได้อยู่โอ้โหถ้าบวกเจ็ดนะมึงร้อยร้อยเท่าไหร่วะนะร้อยสิบห้าปะ มึงไม่มาบวกเจ็ดวะ เฮ้ยนี้ได้อยู่แรมซี่ เนี่ยถ้าบวกเจ็ดนะมึงรวยเลย บวกเจ็ดน่าจะร้อยสิบห้าแรมซี่อ่ะ เฮ้ย เบคเบคบวกเจ็ดขอบวกเจ็ด ไอ้โอ้โหบวกหกอีก ไม่มาบวกเจ็ดวะ โอ้เบคไม่มาบวกเจ็ดวะพี่ โอ้เสียดายวะ บอกแล้วใบนี้ไม่ได้ลุ้นแต่บวกหกมันขายได้มันไม่รู้แต่โอ้โหบวกเจ็ดมานี่รวยเลยนะใบเนี้ยโอ้ประมาณนี้ครับใบนี้ครบอย่างวะเนี่ยเปิดหมดอย่างวะเอาเลยอีกสี่ใบ <laughs> ยัง โอ้ไม่มาบวกเจ็ดวะ เฮ้ยแคป ไม่น่า โอ้ประเทศไม่น่าแพง แบดลี่ไง โอ้เบคไม่มาบวกเจ็ดวะ มาครับ top ห้าสิบปียี่สิบเอ็ดเอนะครับบวกแปด ไป เดี๋ยวสามใบเลยแล้วกันนะ มันไม่มันเป็นการที่แบบไม่ค่อยนี่อยู่แล้วแต่ถ้าได้ตัวบนๆมาก็เป็นอะไรดีบวกได้อยู่ อาลีซงเบเกอร์ <coughs> อาริซงเบเกอร์ เอ พี สิบหกโอ้โห แล้วก็ใคร เลวานร้อยสิบสามนี่ไง เฮ้ยโรเบิร์ตสันเชส โอเคครับจะได้เลวานร้อยสิบสามนี่คืออะไรที่บวกเลยนะ เปิดมาได้สามหมื่นเลมเนี่ย มาที่ ICON แพ็คครับ โอ วี อาร์ ร้อยสิบ <coughs> สองใบลุ้น อาร์ เก้า กัน ใบแรกไปก่อน อาร์ เก้า มันน่าจะยาก โอ้ประตูนั่นไง ยาชินปะ ในการร้อยสิบประตูน่าจะมีตัวเดียว ยาชิน เล็บยาชิน ให้ร้อยสิบนี่ลุ้น อาร์ เก้า ยากมาก ลุ้น อาร์ สาม เออใบนี้อาจจะเป็นใบ อาร์ สาม เขาอย่ามาด้วยพูดไปงั้นจะมาด้วย เฮ้ย อ๋อการินชา บราซิลนี่ก็ มันก็มันใบนี้มันไม่มากันง่ายๆหรอก อาร์ เก้า ใช่ไหมล่ะ เนาะประมาณนี้ครับใบนี้นะมากันที่เก้าสิบห้าบวกแปดใบนี้สิบสองใบกันเลยเดียวเชียวนะ ทีละใบก่อนแล้วกัน ลุ้นเลยทีละใบ ประตู บี อี ขอให้เป็นแบบ เฮ้ยดอนป่ะดอน บี อี บวกแปด ร้อยสิบหมื่นเจ็ดโอ้โหไม่แพงมากว่ะ ดอนนารุมะ ไปใบที่สอง แสนล้านมามันในสิบใบมันต้องมีสักเอ้ยปีฮอต ยิบโอ้โหคาราเกอร์ ให้เลยรู้เลยเบอร์นี้รู้เลย คาราเกอร์ก็ร้อยสิบเหมือนกันนะ ตัวร้อยสิบเปิดออกง่ายกว่าช่วงนี้ มา ไปครับผม ใบต่อไป COC เบอร์สิบใครวะนะดิมาเรียไม่ใช่ใครอะ ไอ โอเบนนาเซอร์เฮ้ยโอ้ร้อยสิบสองนะหมื่นเจ็ดเองตัวนี้อะไรที่บวก ร้อยสิบสองแค่หมื่นเจ็ดเองนะครับอันนี้ ไปอีกใบหนึ่ง มา เฮ้ยบิวอี แบบโอ้ ตาอุนิเกตว่ะไม่น่าแพงวะ ร้อยสิบอีกแล้วหมื่นล้าน เฮ้ยมันจะมาแค่พวกนี้จริงเหรอวะ พวกตัวแสนล้านไปไหนหมดวะ หลับหมดแล้วมั้งตัวละแสนเดี๋ยวมาแน่ครับแปดใบนี่มาแน่ มาครับป้ายใหม่กดไปเลย ใครวะน่ะ โช ซันโชแพงป่ะบวกแปด ร้อยสิบเอ็ดห้าหมื่นครับผมมาแล้วหนึ่ง ซันโชมาแล้วหนึ่งครับผม มันก็ถือว่าได้นะเกินก็ประมาณครึ่งแสนนะได้อยู่ครับซันโชมาแล้วหนึ่ง ไปก่อนนะครับผมป้ายใบต่อไปป้ายนี้ของดี แอล เอช เบอร์สิบ บังโมทาร่า <laughs> สองหมื่นหกเฮ้ยมันก็พอขายได้อยู่ แต่ร้อยสิบสองหมื่นนะได้อยู่บังโมว่ะ ไปครับผม มา เฮ้ย เบอร์แปดเจอราดไม่ใช่ ซาเนติเฮ้ย stat ไอ้นี่อะไรที่บวกร้อยสิบสาม สามหมื่นล้านได้อยู่ อะไรที่บวกตัวนี้ ซาเนติ อะไรที่บวกซะเยอะ ไอตัวที่แบบ stat เยอะแต่เป็นอะไรที่บวกหมดเลย มาครับยี่สิบยู top ร้อยบวกแปด สามใบ ใบแรกป้ายกำลังจะมา โทต้ามาเดอะบอยฮาแลนด์เบนเซม่าโรนัลโดได้หมดแม่งตัวโหดทั้งนั้นป้ายใหม่มา ครับผม มาแล้วมันต้องมาแล้วใบเนี้ย โอ้ยเอ้ย วีเดนใครวะนะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้นี่หว่า เดี๋ยวโอ้เครียดเลยใบนี้เอามาอีกสองใบตัวอื่นก็ได้แบบอะไรวะเนี่ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วเฮ้ยโหล มา ใบใหม่มาแล้วกดครับ อีกใบหนึ่ง มากูหน้าเดี๋ยวเมื่อกี้ห้าพันไม่ใช่เรื่องเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลาบิโอว่ะยี่สิบยูแพงป่าวะ ร้อยเก้า หมื่นหก หายแล้ว แต่ละตัวโอ้โหแม่ง เอาแล้ว ยูเว่เมื่อกี้ถ้าแบบเออโมราต้าโรนโดนี่ยิงได้อยู่นะแม่งลาบิโอไง มาครับป้ายใหม่ ไปขอร้อง แสนล้านนะกูหน้าหน่อยไม่ได้ไม่ใช่เร็วเฮ้ย เลวัน เลวานดอฟกี้เท่าไหร่วะ ร้อยสิบห้าสี่แสน ผมบอกแล้วว่ามันต้องกู้ได้ผม โอ้โห เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม นะ เมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม แก้ตัวใบท้าย <laughs> เกือบไปเลยเมื่อกี้แค่น้ำจิ้มครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันมาครับท็อปห้าสิบบวกแปด พี แอล เอช นะครับสามใบ มาป้ายกับพริบเอ้ยไม่ใช่ป้ายกับพริบป้ายใหม่ฟีฟ่า โดเมสซี่ซีดาน โดสองโดได้หมดอะ บากาก้าอองลี ได้หมดอะโทแบบโอ้โหเนี่ยอองลียูเซเงี้ยได้หมดเลยพวกเนี้ย ไม่ขัดถอยออก ไปป้ายมากดเลย มา เฮ้ย ตาเนติแม่งล่างๆเมื่อกี้เลยนี่หว่าเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะก็ถือว่า มันล่างก็จริงแต่ก็โอเค ร้อยสิบสามสามหมื่น แต่มันไม่ไม่ใช่ตัวที่ต้องการนะดิ <laughs> ป้ายเดิมอาจจะนานนิดนึงแต่สูตรก็คือสูตรมันก็ต้องใช้มาแล้วครับกดเลย มา เฮ้ย โอ้โหมาราโดน่าเหรอวะคิดว่าซีดานร้อยสิบห้าวะ แปดหมื่นอุ้ยแต่มันแปดหมื่นเองแต่มันร้อยสิบห้าไง อุ้ยร้อยสิบห้ามาตัวหนึ่ง มาราโดน่า ไหลที่โบอีกแล้ว มาครับอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้ว ป้ายมากดเลย แพงๆมาหน่อยดิตัวที่เขาใช้กันนะฮัลโหล เบอร์เจ็ด กาลินชาเหรอวะเท่าไหร่วะร้อยสิบสี่ ห้าหมื่น มันจะบอกว่ามัน มันก็ได้นะเพราะมันเป็นไอ้นั่นน่ะมันร้อยสิบสี่มันคืออะไรที่บวกครับ อาสามไปด้วยเอาไปทำไมอ่ะเขามาทำไงอ่ะ ไม่ได้ดิ อา เก้าเท่านั้น อันเนี้ยอะ เอโต้เนี่ยเอโต้อองลีตอเรส อา เก้า สี่ตัวนี้เท่านั้น อาช้าได้ด้วยห้าตัว ห้าตัวนี้เท่านั้น ไปครับ top ยี่สิบ ICON top ยี่สิบ ป้ายมาพอดี อา เก้า อา เก้า เท่านั้น เบคแฮม แขนยาวรู้เลยเบคแฮม หกหมื่นได้อยู่ ได้อยู่ใบนี้ถือว่าโอเคอยู่ อา เก้าเฮ้ยนะ ไม่เคยเปิดได้เลยอองลีก็ได้บนบนอันตอเลสอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบเอาของแสนล้านขึ้นนะพอใจแล้วไปเนี่ย ไปครับ อา เก้า ป้ายใหม่ขอ อา เก้า เฮ้ยเอโต้ เฮ้ยได้อยู่แสนล้าน โอเคครับผมซามูเอลเอโต้ ได้อยู่นะพยายามนึกอยู่มัน ผิวผิวแบบนี้ใครวะโอ้โหเอโต้ได้อยู่ ได้อยู่นะเอโต้ได้อยู่ ไอ้ที่นั่งเงียบคือนึกอยู่เฮ้ยใครวะ เอโต้ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวไปสรุปราคากันว่าได้เท่าไหร่เนาะ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ โอเคนะครับผมก็คิดราคานักเตะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะที่เราเปิดได้กันในวันนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ เลวานก็จริงๆมันก็ขายไม่ได้แต่ในอนาคตน่าจะขายได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้จริงๆใช้เล่นได้เนี่ยร้อยสิบห้านี่ stat ยังเยอะเลยนะ ตาเนติอะไรพวกนี้นะครับก็นักเตะรวมๆที่เราเปิดได้กันในวันนี้ครับ ได้มาทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยล้านครับผม หนึ่งล้านล้านอ่ะหนึ่ง หนึ่งจุดสองล้านนะครับ แล้วก็ตังค์หักลบที่มีอยู่นะครับได้อีกหนึ่งแสนหกพันสองร้อยสามสิบเก้าล้านครับผม รวมๆทั้งตังค์ทั้งนักเตะรวมกันในคลิปนี้นะครับได้มาหนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบเก้าล้านครับผม สรุปง่ายๆคือ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านครับ จริงๆถ้าคิดอีกก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ได้นะ อันนี้คิดคิดโดยรวมถ้าคร่าวๆอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ รบกวนฝากกดกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Upside down.